สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารพัดช่างนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจสองทีไม่มีวันตายนะ ก็วันนี้จะ พามารีวิว คิตตันนะครับ ตัวนี้ก็ ทำนิดหน่อยนะครับ แยงเสื้อ นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ <coughs> คันนี้ก็จะเป็นวงล้อโยโกนะครับ ล้อหน้าจะเป็น ขนาดยางห้าสิบทับร้อยนะครับ ข้างหลังก็โยโกนะครับ นี่ครับ ขนาดยางก็เจ็ดสิบทับแปดสิบนะครับ คันนี้เป็นรถของลูกค้านะครับ ลูกค้านำมา ทำระบบไฟนะครับ คันนี้ ทำระบบไฟแบบรุ่นใหม่นะครับ นี่ครับพอพอเปิดกุญแจนะครับไฟก็จะติดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็โจทย์ของลูกค้าคือ ต้องมีสวิตช์ปิดเปิดได้นะครับตอนนี้ไฟติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะปิดสวิตช์ให้ดูนะ นี่ครับ ก็เป็นแบบไฟรุ่นใหม่นะครับของ แบบรุ่นใหม่ๆแบบ แอล อี ดี นะครับ ลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ นี่ครับ คันนี้จะเอ่อเป็นสตาร์ทมือนะครับ ทะเบียนครบนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับคันนี้ คันนี้ รอบก่อนลูกค้าทำไปคือ เปลี่ยน ชุดสีนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ เอาออกไปขับนะครับ ลูกค้ากลับเข้ามาใหม่คือแบบว่า ยังไม่พอใจนะครับในระบบเครื่องยนต์นะครับ ก็เลยนำมา แยงเสื้อนิดหน่อยนะครับ แต่แยงไม่เยอะนะครับ ลูกค้าบอก ไว้ขี่ ไว้ขี่เล่นนะครับ คันนี้ระบบไฟ ติดทุกจุดนะครับ ไฟไฟสูงไฟต่ำเตรไฟเลี้ยว มีหมดนะครับ คันนี้จะเป็นสตาร์ทมือด้วยนะครับคันนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดไฟสูงไฟต่ำให้ดูนะครับเนี่ยครับไฟติดอยู่นะครับ คอยดูนะครับ เนี่ยครับ ไฟสูงไฟต่ำใช้ได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวนะ เนี่ย เนี่ยครับไฟท้ายอะไรติดหมดนะครับ เนี่ยไฟ อะไรติดหมดนะครับ คันนี้เอ่อ มี ผ่าท่อด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนไส้นะ ลูกค้าบอกอยาก อยากให้ท่อดังๆนะครับ ก็จัดให้นะครับไม่มีขัดนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เราก็มามาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสารพัดช่างหน่อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูนะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทมือให้ดู สตาร์ทมือใช้ได้หมดนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะ เร่งให้ฟังเสียงดูนะครับว่าจะจี๊ดจ๊าดไหมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสารพัดช่างด้วยนะครับ แล้วฝากติดตาม แฟนเพจนะครับสองทีไม่มีวันตายนะครับ มีอะไรก็เม้นมาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ